สวัสดีครับ Banna Garage ครับนี่มี Suzuki Burgman นะครับ ตัว 400 นะครับ ก็มา setting โช้คหน้าใหม่ แล้วก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับ อันนี้เราก็ทำเรื่องโช้คก่อน โช้คก็ยุ่งยากนะครับ เพราะว่าดีไซน์ไว้ประหลาด โดยปกติแล้วเนี่ยเราปลดแผงคอเสร็จปุ๊บเนี่ยโช้คก็จะร่วงออกมานะแต่ตัวนี้มันใช้ฝามันเป็นตัวล็อกไว้อยู่เหนือแผงคอนะทำให้ถอดยากนะ แต่โช้คเนี่ยมีขนาดใหญ่นะครับ แกนเบ้อเริ่มเลยนะครับ เหนือกว่าพวก X Max Forza เยอะ ก็จะมีความนุ่มหนึบมากกว่า โช้คที่มีขนาดใหญ่ สปริงที่มีขนาดใหญ่ก็จะรับน้ำหนักรับแรงนะครับ ได้ดีกว่าโช้คที่มีขนาดเล็ก โช้ค Suzuki Burgman 400 นะครับ สปริงใหญ่นะครับเบ้อเริ่มเลย โช้คก็แกนก็ใหญ่มากนะครับ รับน้ำหนักอะไรพวกนี้ได้ดีนะฮะขี่สบายเลย ก็ใช้มานานนะครับ ก็ยังไม่เคย maintenance นะก็นำมา setting โช้คใหม่นะครับเซตเป็นน้ำมันของ Öhlins นะครับ น้ำมัน Öhlins ก็จะมี performance ที่สูงนะครับ ยังไงซะดีกว่าน้ำมันเดิมที่หมดสภาพแน่นอน เรียบร้อยนะสำหรับการเซ็ตโช้คหน้านะครับ Suzuki Burgman 400 นะครับ นุ่มนวล